สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับ Mel Pires นะครับผมซึ่งกลับมาในรอบนี้นะครับก็ episode ที่สามนะครับของนิทานเบาสมองนะครับที่จะมาเล่ากันในวันนี้นะครับผมเองก็อาจจะได้เกริ่นไปบ้างแล้วในใครที่ follow Instagram ของผมดูคลิปที่แล้วนะครับก็มีเกริ่นอยู่นะครับถึงความเข้มข้นถึงอะไรหลายๆอย่างที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้คือโรงเรียนม.ต้นของผมนั่นเองนะครับได้ขึ้นชื่อสำหรับผมนะมันขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนลูกผู้ชายนะครับอย่างแท้จริงเลยพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่ได้จะไม่ได้ระบุโรงเรียนชัดเจนนะครับไม่ได้ระบุตัวบุคคลชัดเจนนะครับแล้วก็มันไม่สามารถไปตีในในในตัวโรงเรียนหรือว่าในอะไรก็ตามในปัจจุบันได้นะครับมันจะเปลี่ยนไปแล้วในทั้งหมดที่จะเล่านะครับเป็นเพื่อความบันเทิงความสนุกนะครับเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตของผมที่ผ่านมาอยากมาแชร์อย่างที่รู้ว่าผมก็เรียนอยู่ต่างจังหวัดในก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะย้ายเข้ามาในในโรงเรียนในกรุงเทพเนาะในในม.ปลายนะครับเพราะฉะนั้นม.ต้นของผมเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นโรงเรียนชายล้วนเป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันดีเกี่ยวกับความเป็นโรงเรียนชายล้วนของเราอยู่แล้วนะครับว่าโรงเรียนชายล้วนเนี่ยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้ชาย วัยรุ่นพร้อมไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความบ้าบิ่นทรหดโหดอะไรก็ตามนะครับได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นจากที่นั้นเริ่มต้นเรื่องเลยนะครับก็คือโรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นพื้นที่กว้างเลยครับมีตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกเลยครับนะครับซึ่งในแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สิบสองห้องครับต่อชั้นหนึ่งก็สี่สิบคูณสิบสองก็สี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับสี่ร้อยแปดสิบคูณอีกหกชั้นก็ สองพันเจ็ดร้อย สองพัน กว่าคนอะไรเงี้ยครับโรงเรียนที่ใหญ่ประมาณนึงเลยครับโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงครับก็คือจะมีเป็นชายล้วนเกือบทั้งหมดเอางี้ดีกว่าเพราะว่า รับเป็นผู้หญิงบ้างนะครับในในจำนวนน้อยนะครับในเฉพาะห้องที่อยู่ในกลุ่ม English Program นะครับก็อาจจะมีผู้หญิงบ้างห้องละห้าคนอะไรเงี้ยครับสี่คนห้าคนไม่เยอะครับผู้ชาย สองพัน <laughs> ก็เป็นอัตราส่วนทองคำนะครับที่ดูจะเหมาะสมดีนะครับผมห้องมีเป็น English Program นะครับผมตอนนั้นผมก็อยู่ใน English Program จะมีอยู่สองห้องนะครับผมห้องสิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็ ห้องเก้าห้องสิบก็จะเป็นห้อง สแมท ที่เป็นเหมือนห้องที่เข้มข้นทางวิทยาศาสตร์เป็นพิเศษซึ่งเรื่องราวสนุกตรงนี้แหละครับผมก็คือ ในความเป็นโรงเรียนชายล้วนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเต็มไปด้วยพลังครับพักกลางวันหรือตอนเลิกเรียนเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมทำกันเยอะมากเลยครับอย่างเช่นเล่นกีฬาอย่างผมเองก็เล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ม.ต้นเนี่ยก็เล่นครับไม่ว่าจะบาสจะบอลผมก็เตะหมดครับปิงปองก็ตีอะไรเงี้ยนะครับในการเล่นกีฬาเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนต่างห้องมากมายครับไม่ใช่ว่าเล่นแค่คือเราก็จะเล่นกับเพื่อนเราแต่เพื่อนเราก็มีเพื่อนของเพื่อนที่เป็นเพื่อนห้องอื่นบ้างอะไรบ้างมารู้จักกันบ้างก็เป็นเป็นเทคนิคที่ผมหาเพื่อนหากินมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็ใช้มาตลอดเลยครับคือการหาเพื่อนจากการเล่นกีฬาอาจจะเริ่มด้วยกีฬา นะครับแต่อาจจะจบด้วยอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่นเตะบอลคลาสสิกครับเตะบอลเตะบอลนะครับวิ่งไล่บอลนะครับเบียดครับไหล่ชนไหล่ไหล่ชนไหล่แรกๆไหล่ชนไหล่ต่อไปเริ่มผลักเริ่มศอกเริ่มศอกเริ่มศอกผลักกันเอาละครับเต้ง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 จากท่าวิ่งอย่างนี้นะครับจะเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะมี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 เข่าเริ่มได้ยินเสียงนะครับเฮ้ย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 เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยนะครับบอลเตะทิ้งออกสนามนะครับนี่ไม่ใช่เวลาของคุณนะฮะลูกบอลนะครับมาแล้วครับยกยกยกอย่างนี้แล้วฮะเข่าเต้งเต้งเต้งเตรงเตรงเต้งเตรงเก้งยกที่หนึ่งครับเอาละครับใส่นัวครับพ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 ับเรียบร้อยครับจากบอลกลายเป็นมวยอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะกีฬาไหนก็สามารถเปลี่ยนเป็นกีฬามวยได้เสมอนะฮะนะครับจากกีฬาที่เราเล่นกันอยู่นะครับบาสก็ไม่แปลกใจครับบาสครับแย่งบอลครับ rebound แย่งกันใต้แป้นนะครับเริ่มเบียดเบียดศอกศอกโยนลูกไม่ได้หงุดหงิดเหวี่ยงเรียบร้อยครับเหวี่ยงศอกครับเอาแล้วครับผลักจากถือบาสอย่างนี้ตอนแรกเปลี่ยน position ครับผมเต้ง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 เข่าเข่าต้องมานี่สำคัญพร้อมรับพร้อมรับลูกเตะลูกถีบนะครับเอาละครับพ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 บซึ่งแม้แต่ปิงปองก็ไม่เว้นอันนี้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 สำคัญครับหลายคนจะงงว่าปิงปองไม่ใช่กีฬา contact คุณบาสเกตบอลพอเข้าใจได้ถูกไหมครับมีการเบียดการเลี้ยงการแย่งนะครับฟุตบอลมีการเบียดไหล่มีการแย่งปิงปองครับนี่น่าสนใจมากผมเห็นกับตาครับอันนี้ผมไปตีปิงปองครับกับเพื่อนตอนอยู่ม หนึ่งครับไปกับเพื่อนสองคนเลยครับกำลังอยู่ในช่วงล่าฝันฮะคือมันจะมีกฎว่าถ้าเหมือนอารมณ์แบบตีชนะอยู่ต่อเงี้ยครับแล้วก็มีเพื่อนบางคนที่มันตีเก่งครับมันก็จะคลองได้เล่นตลอดเลยเราก็จะเริ่มหงุดหงิดแล้วแบบ ต้องเก่งกว่านี้ต้องไปฝึกกว่านี้ว่ะเริ่มออกเดินทางไปฝึกนะครับซึ่งเราสู้เพื่อนในห้องไม่ได้ในตอนนั้นเราก็แบบออกไปฝึกกับข้างนอกเลยเจอโต๊ะพี่มสามเล่นอยู่นี่แหละอาจารย์ที่ดีของเรานี่แหละอาจารย์ที่ดีของเราผมก็เข้าไปแบบนอบน้อมเลยครับพี่ครับผมขอเล่นด้วยได้ไหมฮะอ่าพี่ก็หันมามองหน้าแบบพี่หน้าตาแบบขึงขังผมบอกไม่ถูกอะเหมือนตัวการ์ตูนตัวหนึ่งอะเคยเห็นตัวการ์ตูนที่เขาจะตัดผมสั้นๆติดหัว ข้างๆเกรียนไหมฮะแล้วก็แบบหน้ากลมๆหน่อยเหมือนเหมือนเหมือนลูกนัดนะครับตาเข้มๆแต่ว่าไม่อ้วนนะผอมพี่ก็บอกเออมาดิอ่าก็เล่นตีผัดกันไปครับก็เข้าไปตีกับพี่เขาก็ตีสู้ไม่ได้ครับแล้วผมก็ไออยากนอบน้อมครับก็แบบพี่ครับอันนี้ผมแบบผมผมอยากมาฝึกครับพี่พี่แบบสอนสอนได้ไหมอะไรเงี้ยพี่เขาก็เออก็ได้เนี่ยอันนี้มันก็รับอย่างนี้อ่ะครับเป็นความผูกพันความสัมพันธ์พี่น้องเกิดขึ้นผมก็อ๋อโรงเรียนของเรามีอะไรแบบนี้บ้างแล้วก็พี่มสามก็เริ่มตีกันต่อนะครับเราก็จะวน turn กันซึ่งผมก็ไม่ชนะก็จะมีพี่ที่ครองโต๊ะอยู่นะครับซึ่งจะมีพี่มสามมีคนนึงเหมือนจะต่างห้องก็ตีแล้วเขาก็แพ้ครับแต่ว่าเขาก็เหมือนอ้างครับโอ้ย ลมแม่งไม่เป็นใจเลยว่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วพอพี่ที่เขาเก่งอ่ะเขาตีเหมือนว่าพลิกเน็ตนะฮะพลิกเน็ตมาลงเขาก็แบบอีกฝั่งเขาก็หงุดหงิดแบบโอ้ลูกอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพี่ตอนนั้นเขาก็นิ่งครับตอนแรกเขาก็นิ่งพอผ่านไปสองรอบสามรอบเจอแบบนี้เรื่อยๆพี่เขาเริ่มไม่ไหวครับก็มีลูกนึงพี่เขาตีมาติดเน็ตโน่นนี่นั่นโวยวายอีกแล้วพอไอพี่คนที่ที่โวยวายเสิร์ฟมาพี่คนนี้เขาก็ตีลูกทิ้งเลยครับแล้วก็ปาไม้ใส่จะอ้างอะไรนักหนาวะแล้วก็ปีนโต๊ะปิงปองนึกภาพโต๊ะปิงปองเราจะอยู่คนละฝั่งถูกไหมของฝั่งโต๊ะนะครับกระโดดข้ามโต๊ะจริงๆทางข้างๆก็มีแต่พี่เขาอาจจะคิดว่ามันจะช้าไปนะฮะกระโดดข้ามโต๊ะนะครับกระโดดต่อยไม่คิดว่าเป็นภาพที่ผมจะเห็นนะครับคือกระโดดแล้วก็ ต่อยเลยครับพี่คนนั้นก็ตั้งการ์ดนะครับเปลี่ยนกีฬาผมยืนอยู่กับเพื่อนแบบเฮ้ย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 พอแบบเริ่มแบบฝุ่นฝุ่นฝุ่นตลบแล้วก็เริ่มเริ่มเบาลงจางลงก็แบบเฮ้ยอะไรวะก็ตีปิงปองบอกว่าอะไรเงี้ยพี่คนนั้นเขาก็โมโหไงจะเราจะอ้างอะไรนักหนาวะแพ้คือแพ้ดิชนะคือชนะลมมันก็เหมือนกันอ่ะก็จบจบกันไปอย่างนั้นนะครับคือผมกับเพื่อนก็ยืนแบบ ตัวสั่น <laughs> ตัวสั่นแบบ โอเค นี่คือโรงเรียนใหม่ของเราเพื่อนจับมือกับเพื่อนนี่คือโรงเรียนใหม่ของเราสู้นะเพื่อนสู้นะเพื่อนโรงเรียนผมมันมีภาพกีฬามันๆประมาณนี้ครับที่แบบ acrobatic มากแบบโอ้โหหลายท่าหลายลีลาครับปาเก้าอี้โอ้โหถีบโต๊ะปิงปองอื้อหือคือ <laughs> กูโตมาที่ไหนวะเนี่ยถ้าหนังอินเดียเอยหรืออะไรเอยนะครับหรือว่าบรูซลีนะครับหรือว่าแจ็คกี้ชานดาราดังๆนะครับคิวบูนะครับหรือพี่จาพนมเองก็ตามถ้าได้เคยมาเห็นโรงเรียนผมนะครับได้ได้เคยมาเห็นการต่อสู้ในโรงเรียนของผมเนี่ย หนังในทุกวันนี้จะไม่เป็นแบบนั้นครับใช่ครับอาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปถ้าบรูซลีเกิดช้ากว่านั้นหน่อยนะครับมีโอกาสได้มาประเทศไทยบรูซลีจะไม่เป็นบรูซลีแบบที่ทุกคนเห็นไม่มีนะครับโอ้ก็ไม่มีครับบรูซลีจะไม่ร้องไม่อะไรเลยครับปาไม้ปิงปองแล้วใส่เลยนี่ครับฮอลลีวูดแบบโอ้โหสู้กันในลานกว้างขับรถไล่กันไม่มีครับลานกว้างมีโต๊ะปิงปอง you and me bro fight โต๊ะปิงปองถ้าผู้กำกับหรือว่าใครสนใจก็ก็ลองลองดูได้ครับโรงเรียนผมคือ the best นะครับในเรื่อง ท่าทางและลีลานะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่โตที่ไหนมาวะ คือในกรณีที่ทะเลาะกันเองในห้องนะครับส่วนใหญ่มันก็จะง้องอนกันอยู่ สามสี่ วันอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายมันก็เป็นเพื่อนกันที่ต้องเจอกันครับมันก็ดีกันแต่ในรายที่บางทีเรามีปัญหาไปมีเรื่องหรือทะเลาะกับ กับห้องอื่นอันเนี้ยจะเริ่มเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันจะเริ่มมีเป็นพรรคเป็นพวกเออมีการเอาคืนมีการอะไรแบบนี้ครับซึ่งอย่างที่บอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยผู้หญิงน้อยครับผู้หญิงน้อยการแย่งผู้หญิงบ้างหึงหวงหรือว่าอะไรก็ตามนะครับซึ่งแบบบางทีก็ <laughs> กูอยู่ห้องเดียวกับเขาไงคือแบบ <laughs> ช่วงนี้มันดูสนิทกันนะแบบเฮ้ยบ้าไม่ใช่เราไม่เพื่อนห้องเดียวกันไงก็มันดูแปลกๆนะดูคุยกับเขาเยอะ <laughs> ก็เพื่อนเขายืมยางลบอ่ะจะให้ทำไง ยืมยืมยางลบอย่างนั้นเหรอมัน น่าสงสัยนะก็มันไม่มียางลบ <laughs> มันนั่งอยู่ใกล้กูกูก็ให้มันยืมยางลบไง มันก็มีอีเวนต์ใหญ่หลายอันนะครับที่เกิดขึ้นอย่างของผมเนี่ยอย่างของผมเองเนี่ยผมก็จะอยู่ห้อง English Program ใช่ไหมครับกับสองห้องนะครับแล้วเราก็จะไปสนิทกับพวกห้องวิทย์ห้องสแมทนะครับก็จะเป็นสี่ห้องที่แบบเออก็จะมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มนึงที่สนิทกันนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าว่ามันไปไปเกิดเรื่องอะไรตรงไหนนะครับที่เหมือนมันเริ่มมีกลิ่นละว่ามีการทะเลาะกันนะครับของฝั่งกลุ่มพวกเราเนี่ยกับห้องทางวิทย์เนี่ยไปทะเลาะกับห้องอื่นมีปัญหากันซึ่งห้องอื่นเขามีแก๊งเป็นแก๊งเลยฮะเป็นแก๊งเยอะเลยครับ ส่วนห้องเราก็มีอยู่เนี่ยนะครับห้องวิทย์จะมีสองห้องซึ่งก็มาเรียกพวกผมไปไปเป็นพันธมิตรนะครับก็เป็นสี่ห้องนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของทั้งห้องขนาดนั้นก็เป็นแค่กลุ่มคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้อ่าเรียกกันไปเคลียร์เรียกกันไปเดี่ยวอะไรเงี้ยครับจะมีคำว่าเดี่ยวอยู่เดี่ยวเออเดี่ยวพวกมาไอ้คนมีปัญหากันก็ออกไปเต้งเต้งเต้งเตรงกันหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็จบกันไปส่วนใหญ่มันแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ในนั้นนะในนั้นนะมันมีความแมนอยู่นะหมายถึงว่าส่วนใหญ่ก็ต่อยกันอาจจะไม่ได้ต่อยขนาดล้มถ้าล้มก็เพื่อนก็จะเข้าไปห้ามหมดแรงแล้วก็จับมือจบครับก็ก็ค่อนข้างมีความเป็นลูกผู้ชายเพิ่งจำได้ว่า ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีมีเป็นเหมือน big fight ด้วยตัวเป้งของกลุ่มเรากับตัวเป้งของกลุ่มเขามีปัญหาและเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งเลยมันคือ big fight เลยครับมันคือ big fight เลยเหมือนแบบเซริซาวะกับเคนจิในซูซูรันเลยครับแบบโอ้โห fight ใหญ่มากนะครับซึ่งตอนนั้นมันนัดกันบ่ายสามอะไรเงี้ยครับใต้ตึกซึ่งตอนนั้นพวกผมยังเรียนกันอยู่คือ English Program บางทีมันเหมือนจะมีคาบเสริมเรียนเย็นกว่าคนอื่นเขาหยิบโทรศัพท์โอ้ยคลาสสิกมากเหมือนในหนังเลยแบบนั่งอยู่แล้วแบบสะกิดแบบเฮ้ย วันนี้ยังมี fight ใหญ่นะเว้ยใช่เหรอวะ fight ใหญ่เหรอเริ่มแล้วเหรอมันส่งข้อความมาว่า fight ใหญ่บ่ายสามว่ะ แต่คาบนี้เราเลิกสี่โมงนะเว้ยเราต้องโดดไปปะวะเพื่อนนะเว้ยนี่แมนไหมแมนนะสมัยนั้นคำนี้คือยิ่งใหญ่มากเพื่อนนะเว้ยได้งั้นเราจะออกไปไงนั่งคิดแผนครับว่าเราจะโดดออกไปไงอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับขอย้ำนะฮะไม่ใช่การโดดเรียนไม่ใช่การแก้ปัญหาไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่ฟังอยู่นะครับ <laughs> จำได้ว่าจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเหมือนเราแบบเหมือนจะมุดคานออกไปหรือว่าขอไปเข้าห้องน้ำทีละคนแล้วก็หายออกไปเลยจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เข้าไปร่วมชมไฟใหญ่ก็เป็นเลยครับลานกว้างตัวเป้งมาแล้วครับเดินมาแบบซูซูรันเลยคือผมบอกเลยโรงเรียนผมมันซูซูรันจริงๆ ก็จะมีแผงเพื่อนอยู่ข้างหลังนะครับส่วนผมอ่าจำได้ว่าไม่ได้เข้าไปเดินในแผงนั้นนะผมอยู่เป็นแผนกคนดูอยู่นอกๆแล้วก็อีกฝั่งนึงก็อีกแผงนึงเดินมาคนที่หัวเป้งก็เดินนำมาเหมือนในหนังเลยครับแล้วก็อ่ะเคลียร์กันไม่จบคุยกันเคลียร์กันไม่จบก็ เปิดก่อนเลยครับแล้วก็ นัว ซัดนัวกันซึ่งมันมากเออไม่อยากสนับสนุนความรุนแรงนะครับไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับแต่แต่แต่ณตอนนั้นณความคิดในตอนเด็กของผมตอนนั้นมันว่ะเพื่อนผมนี่มันโคตรเก่งเลยอะแบบสู้กันสูสีมากครับสุดท้ายก็จบที่จบที่เหนื่อยครับก็จับมือไปก็จบไปครับก็จบไปไฟนั้นก็เป็นแบบ big fight ที่แบบใหญ่มากนะครับในโรงเรียนเนี้ยที่มันยังเป็นโรงเรียนอยู่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีผู้คุมกฎครับมันต้องมีใครสักคนที่ออกมาเป็นเป็นเป็นคนคุมกฎครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็จะมีหลายท่านที่พยายาม break break the fight ออกหยุดมวยพวกนั้นที่เกิดในสนามต่างๆเกิดใต้ตึกเกิดนู่นนี่นั่นจำได้ว่าก็จะมีครูคนหนึ่งครับเป็นครูผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับไม่สูงนะครับแต่ครูคนนี้เฮี้ยบมากขึ้นชื่อว่าเฮี้ยบจริงๆนะครับเขาจะมีไม้เรียวคู่ใจนะครับแล้วก็เฮี้ยบมากจำได้ว่าคือก็มีเหมือนรุ่นน้องครับก็จะมีปัญหากันมีเรื่องกันเงี้ยครับแล้วก็มันก็จะเป็นข่าวปากต่อปากปากต่อปากปากต่อปากนะครับเราก็แบบเหมือนได้ยินข่าวแล้วก็รีบเฮกันไปครับนะครับซึ่งครูก็เหมือนจับสังเกตได้ว่ามีความผิดปกติว่าเด็กมันจะรวมตัวกันอีกละเขาก็เดินมาเลยครับเดินไปกลางวงเลยครับพร้อมไม้เรียวคู่ใจภาพการ์ตูนอนิเมะซามูไรครับที่แบบเดินมาถือดาบแล้วก็แบบ ชิ ฟาดนักเรียนไปสามคนพวพวพวมาเลยครับแล้วครูตะโกนเลยครับว่า เฮ้ยทำอะไรกันจะตีกันทำไมตีกันไปถึงไหนฮะแล้วใครที่อยู่ระหว่างนั้นคนดูอะไรครูฟาดหมดเลยครับแยกย้ายครูก็ตะโกนว่าแยกย้ายแยกย้ายคือครูเขาทำไปเพื่อหยุดอารมณ์ครับคือตอนนั้นอารมณ์เด็กมันแบบ เก็ตไหมครับเป็นอารมณ์แบบฮึกเหิมมากแล้วทุกคนแบบหยุดไม่อยู่พร้อมจะ มีปัญหาการใส่กันครูก็แบบตะโกนเลยครับแยกย้ายแล้วฟาดฟาดแบบ แบบแล้วคุณครูผู้ชายก็เริ่มมาช่วยครับแยกย้ายวงแตกครับสิ่งที่ทำให้โรงเรียนนี้อยู่ได้ก็ต้องขอบคุณคุณครูทั้งหลายด้วยนะครับที่ช่วยสั่งสอนนะครับให้พวกเราโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวผมนะตัวผมไม่เคยมีเรื่องหรือมีปัญหากับใครครับส่วนหนึ่งที่ผมอยู่รอดมาได้ <laughs> จนถึงจนจบโดยที่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเอ่อตอนนั้นผมเป็นเหมือน monster level ต่ำครับเหมือน creep อะตีตัวนี้ไปก็ไม่ไม่ไม่ได้แต้ม <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตังค์เยอะหรอกชื่อเสียงไม่กระชอนคือผมเป็นแบบตอนนั้นผมอ้วนครับตัวท้วมๆขาวๆใส่แว่นนะครับหัวเกรียนเนิร์ดๆนะครับเป็นเด็กแบบขออนุญาตโม้นิดนึงครับก็เป็นเป็นเด็กแข่งของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับจะต่อยนี่ไปมันก็คงร้องไห้ <laughs> มันจะมีสิ่งที่เอ่อเรียกว่าวัฒนธรรมการเช็คครับเคยมีรอบนึงที่เพื่อนผมเหมือนไปมีปัญหากับรุ่นน้องครับแล้วก็เอ่อเช็คนะครับโต๊ะปิงปองที่เดิม <laughs> นะครับโต๊ะปิงปองหรือเวทีมวยนี่ก็ไม่แน่ใจน่าจะปิงปองลุมพินีหรือเปล่า <laughs> จำได้ว่าไปสหกรณ์ซื้อไอติมกินกันเลยครับแบบโอเลโอเลโอโอเลเลยครับแค่ไม่มีจักรยานแค่นี้เองเดินกันสบายๆเลยครับอยู่กันประมาณ แปดเก้า คนเลิกเรียนนะครับแล้วก็เพื่อนผม spot ได้ว่าเฮ้ยไอ้น้องคนนั้นคือคนที่มีเรื่องกับมันนะครับตีปิงปองอยู่กันสองคนนะครับเพื่อนผมก็หันมาตะโกนว่าเฮ้ยเช็คเว้ยนะครับซึ่งผมไม่เข้าใจหรอกครับตอนนั้นเช็คอะไรวะ <laughs> เช็ค checkmate หมากรุกเหรอเล่นหมากรุกอะไรตอนนี้อ๋อไม่ใช่ครับเพื่อนผมก็วิ่งมาเลยครับผมก็วิ่งตามด้วยความไม่รู้อะไรเลยครับวิ่งเพื่อนวิ่งก็วิ่งด้วยไปล้อมครับการเช็คคือเหมือนไปการ คนที่มีปัญหากันจะมาคุยกันครับส่วนคนที่เหลือก็จะเหมือนล้อมครับผมไม่ได้เคยเห็นว่าไปล้อมแล้วลุมกระทืบหรืออะไรแบบนั้นนะครับล้อมแล้วก็คุยครับไอ้เรื่องเนี้ยที่มีปัญหากันอะยังไงเองจะเอายังไงวะตอนนั้นคือผมเป็นฝ่ายเยอะกว่าไงฮะก็กูก็สบายๆอยู่แล้วน้องคนนั้นที่ที่โดนเช็คอยู่เนี่ยมาแค่สองคนผมมาเก้าผมล้อมเลยแล้วเพื่อนผมก็ไปคุยกันตรงกลางอืมก็คุยกันนะครับซึ่งผมเห็นแววตาเอาจริงมันไม่มีความกลัวเลยเว้ยมันคือมองหน้าแบบแล้วพี่จะเอายังไงอะเออนัดเดี่ยวกันหรือว่าอะไรเงี้ยครับตาสบตาแบบกูมาสองมึงมาเก้าแล้วไงอะนะพี่แล้วไงอะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าถ้าเป็นผมคือแบบขอโทษเฮ้ยเราทำอะไรหรือเปล่าอ่ะแม่จะมารับเรียนพิเศษแล้วอ่ะ <laughs> อยากไปเรียนพิเศษแล้วอ่ะอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆครับแล้วสุดท้ายนั้นก็คือเช็คกันว่าอ่ะคุยกันเหมือนเหมือนเหมือนครั้งนั้นก็จะคุยกันจบครับว่าน้องก็จะไม่ยุ่งเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับจะเป็นเป็นบรรยากาศแบบไฟเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีอาจจะมีไฟใหญ่ระหว่างแก๊งอะไรเงี้ยครับนะครับแล้วก็อ๋อผมลืมเล่าเรื่องนึงมีนอกจากในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีนอกสถานที่ด้วยนะครับเรื่องเล่าของเพื่อนผมเล่าให้ผมฟังมาอีกทีหนึ่งมีเรื่องกันนอกสถานที่เออคือศาลากลางจังหวัดหรือไปอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ละพวกนี้หลังเลิกเรียนก็จะนัดกันก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ครับมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองซึ่งครั้งนั้นผมไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าผมไปเรียนพิเศษแล้วครับเป็นเด็กดีนะฮะแม่รับไปเรียนพิเศษแล้ว <laughs> เพื่อนผมก็ไปกันสองคนช่วงนั้นก็จะเป็นเพื่อนวิทย์อะไรเงี้ยครับก็ไปกันไปครับมอไซค์เจ็ดแปดคันรวมของอีกฝั่งด้วยเป็นสิบคันเลยครับนะครับเคลียร์กันไม่ลงตัวก็จะมีเรื่องมีปัญหานะครับหลังจากนั้นคนแถวนั้นก็เริ่มสปอตได้ครับหลังจากนั้นตำรวจก็มาจำได้ว่าตำรวจมาเลยวงแตกครับตอนนั้นก็คือวงแตกเลยครับทุกคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิดหนีนะครับหนีแยกย้ายหนีตำรวจนะครับซึ่งเพื่อนผมสองคนนะครับกับเพื่อนอีกคนนึงซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้ามาครับไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์เองขึ้นไม่ทันครับพวกนั้นไปแล้วครับเอาตัวรอด <laughs> โอ้โหบิดออกไปแล้วครับเรียบร้อยตำรวจก็แบบเฮ้ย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 เพื่อนผมก็ชีพหายแล้วใส่เกียร์หมาแล้วกันชึกๆปุ๊บสับครับเกียร์หมาครับวิ่งเข้าแถวตลาดเพื่อนผมสองคนก็ไปหลบอยู่ใต้เพิงเพื่อนอีกคนนึงวิ่งวิ่งไปตรงโต๊ะไม่ทันครับเลี้ยวเข้าร้านแม่ค้าครับแล้วก็หันไปบอกแม่ค้าว่าป้าครับถ้ามีใครตามมาบอกว่าผมเป็นหลานป้ามาช่วยขายของนะครับเพื่อนผมที่หลบอยู่ตรงเพิงหันไปเห็นแล้วก็คิกคักแบบโอ๊ยไม่รอดหรอกอย่างเงี้ยพวกพวกกูอะหลบอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็นชัวร์รอดอ่าตำรวจก็ตามมาจริงๆครับตำรวจตามมาแล้วก็โอ้โหเหมือนในหนังเลยครับก็ถามป้าแบบป้าเห็นเด็กวิ่งมาทางทางนี้ไหมผมบอกเลยว่าป้าหน้าตาลาดมากครับป้าคือสุพรรณหงส์เลยครับป้าแบบโอ้ยไม่เห็นหรอกจ้าแบบไม่เห็นเห็นมันจะวิ่งเห็นวิ่งวิ่งมาแถวเนี้ยแต่ไปไหนแล้วไม่รู้เออแล้วตำรวจก็แบบเหมือนเอ๊ะแล้วเด็กคนนี้อะไรเงี้ยครับป้าก็โอ้ยไม่ใช่แต่เนี่ยหลานฉันเองมาช่วยขายของตั้งแต่เช้าแล้วรอดไปครับตำรวจไม่สงสัยตำรวจหันซ้ายมาหันไปใต้เพิงตาสบตาครับติ๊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 บควิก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 ออกมานี่หนุ่มหนุ่มออกมานี่หนุ่ม อืม ออกจากเพิงมาชื่ออะไรพวกเองอ่ะมันลำบากประชาชนเขาคนอื่นเขาจะตีนไปทำไมเนี่ยชื่ออะไรมาจดชื่อเลยหยิบกระดาษมาครับจดชื่อเพื่อนผมก็อ๋อครับผมนายตึ๊ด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 อ่ะบอกชื่อไปแล้วพ่อเองชื่ออะไรเพื่อนผมคนหนึ่งก็อ๋อพ่อชื่อพ่อด้วยเหรอฮะก็บอกบอกชื่อพ่อไปส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็อ่ะแล้วของเองอ่ะพ่อชื่ออะไรอ้าวถามชื่อพ่อเข้าทางดิ ยืดเลยครับยืดเลยครับเพราะว่าเพื่อนพ่อผมมีคนนึงเป็นตำรวจครับเหมือนเป็นพันโทพันตรีอะไรเงี้ยนะครับพันเอกแบบเป็นระดับนายพันแล้วครับอันนี้สมมุติชื่อนะครับพันตำรวจโทการกิจครับตำรวจที่มาฟังก็พันตำรวจโทการกิจแล้วก็นิ่งไปครับ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมา นามสกุล พูดชื่อแล้วก็ไม่บอกนามสกุลเหรอเพื่อนผมแบบ อ้าว พันตำรวจโทคือไม่แน่ใจได้ยินยศถาบรรดาศักดิ์ด้านหน้าที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดหรือเปล่าพี่ตำรวจแกแบบซื่อตรงต่องานมากนามสกุลเกมไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เป็นการเรียกมาเหมือนตักเตือนครับสั่งสอนคือเขาก็อยากสั่งสอนตักเตือนว่าเอออย่ามีเรื่องกันเลยอย่ามีปัญหากันอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ทางออกมีเรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายคือไหนๆเล่ามาขนาดนี้เราต้องเล่าเรื่องราว big event ทั้งหมดของโรงเรียนครับ <coughs> big event สุดท้ายเนี่ยเป็น big event ที่ผมใกล้เคียงต่อการโดนไล่ตีมากที่สุดแล้วในชีวิต นะครับเป็นจังหวะที่หัวใจผมแบบเต้นแรงมากที่สุดในชีวิตรอบหนึ่งเลยครับก็เป็นนี่แหละครับเหมือนกันครับเพื่อนกลุ่มเดิมมีปัญหากับเพื่อนอีกกลุ่มนึงคนที่มีปัญหาเรียกไปเดี่ยวซึ่งคนนั้นเนี่ยอีกฝั่งนึงเนี่ยมาคนเดียวอันนี้คือใจเด็ดมากนะครับคนผมไปกันประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไปน้อยกว่าแล้วครับ ก็แฟร์ๆนะแมนๆก็คือเขาจะมีปัญหากันเขาก็ไปเดี่ยวกันหนึ่งต่อหนึ่งครับก็เป็นไปตามนั้นเลยครับก็ต่อยกันหนึ่งต่อหนึ่งตาม step นะครับต่อยกันต่อยกันต่อยกันเหนื่อยจับมือสองคนนั้นจับมือแล้วนะครับผมก็คิดว่าจบแล้วนะครับซึ่งผมยืนกับยืนกับเฮียเฮียเคอยู่นะครับคือเป็นเพื่อนของผมคนหนึ่งสมมติว่าชื่อเคแล้วกันหนุ่มรูปร่างตัวท้วมๆนะครับพูดจาติดตลกนะครับสายเฮฮาแต่ไม่เคยมีเรื่องกับใครเหมือนผมนะครับนั่งเล่น พี เอส พี กันอยู่ทั้งวันอะไรแบบนี้ครับไอ้เคคือเดินผ่านมาแล้วก็เอ้ยมาดูหน่อยเราก็ยืนดูกันอยู่นะครับหลังจากนั้นเพื่อนผมก็หันมาหันมาข้างหลังแล้วก็ตะโกนว่าหลังเข้าผมก็หลังเข้าเข้าอะไรวะหลังเข้าซึ่งผมอะในใจผมแวบแรกเลยนะผมอะเป็นห่วงไอ้เคนิดนึงไอ้เคอย่างที่บอกว่าไอ้เคเป็นคนรูปร่างท้วมนะครับแล้วแบบในใจผมแวะตอนนั้นใจผมหายแวบเลยเพราะว่าไอ้หลังเข้าอ่ะมันมาอีกแผงนึงเขามันมาเป็นสิบเลยครับเรามีอยู่แบบไม่ถึงสิบอ่ะมันมาเป็นสิบเลยครับเราวิ่งเลยครับผมแบบหันไปแล้วใจหายแวบเลยว่าไอ้เคมันจะวิ่งทันหรือเปล่าเพราะมันเป็นคนตัวท้วมๆผมเข้าใจป่ะผมยังเล่นกีฬาทุกวันยังมีความฟิตผมหันไปเห็นปุ๊บผมก็หันมากลับมาครับจะพูดว่าเควิ่งเคไปแล้วครับเค เคเคเห็นก่อนแต่เคไม่พูดครับเพื่อนที่เห็นที่หลังพูดครับเคไปนำไปแล้วครับผมก็วิ่งเลยครับจังหวะนั้นซึ่งโรงเรียนผมตอนนั้นเนี่ย มันจะซื้ออาหารด้วยชิปครับเออจะเป็นแลกเอาเอาเงินไปแลกชิปอ่าชิปยี่สิบบาทสีเขียวสิบบาทสีแดงอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็หันไป เค ชิบหายแล้วทำไงดีวะก็มองกันวิ่งไปไหนนี่เข้าโรงอาหารไหมครับผมก็หันไปไอ้เคก็วิ่งแบบวิ่งแบบเหนื่อยมากนะครับและไอ้เคมันชอบใส่ใส่ชิปไว้ในกระเป๋าหน้าครับผมก็หันไปเห็นภาพกับตาเลยครับว่าชิปไอ้เคเนี่ยมันพรุบร่วงไปร่วงไปด้านหลังครับจากแรงที่มันวิ่งแล้วก็กระชอกนะครับลมก็พัดไปด้านหลัง นะครับไอ้เคก็ไอ้เคก็หันไปชิปหายแล้ว ชิปกูข้าวกลางวันไอ้เคมันยังห่วงข้าวกลางวันอีกก็วิ่งเราก็วิ่งกรูกันเข้าไปในโรงอาหารครับซึ่งในโรงอาหารเนี่ยมันจะมีคนเยอะครับมีครูมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทุกคนก็เริ่มงงครับเริ่มแตกตื่นส่วนพวกนั้นเนี่ยมันไม่เข้ามาในโรงอาหารครับยืนกองกันอยู่ตรงหน้าโรงอาหารครับเหมือนล้อมโรงอาหารเลยครับณจังหวะนั้นนะครับเฮ้ยมันตื่นเต้นมากจริงนะปนกลัวด้วยพวกเราก็กองอยู่กลางโรงอาหารคนก็เริ่มตีวงออกจากเราว่าเฮ้ยกูไม่ใช่พวกของพวกนี้ทำไมแม่ไม่มารับไปเรียนพิเศษสักทีนึงก็อยากไปเรียนพิเศษเหลือเกินเราก็เหนื่อยครับเราก็ไปพักซื้อน้ำมันก่อนครับกำลังวางแผนครับไอหัวหน้ากลุ่มผมก็แบบเอาไงดีวะถ้าเราออกไปเบรกออกไปตอนนี้ตายแน่เลยครับเพราะว่าข้างนอกจากตอนแรกสิบคนอ่ะมันโทรเรียกพวกมาอีกครับเห็นตรงซอกตึกตรงนู้นอีกห้าอะไรเงี้ยครับตรงต้นไม้นี้อีกสี่แต่ไอเคก็แบบเฮ้ยกินด้วยดิอ่ะ ไอเคไม่ซื้ออ่ะหิวน้ำเฮ้ยเคบอกจะซื้ออะไรก็ชิปกูไปแล้ว อ๋อ <laughs> โอเคขอโทษขอโทษเพื่อนผมหัวโจกก็แบบตบโต๊ะเฮ้ยลุยเว้ยเป็นไงเป็นกันคือเราตอนนั้นเราก็โทรเรียกพวกมาเหมือนกันครับเท่าที่เรามีมีสุดท้ายก็รวมได้ประมาณสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนก็เยอะประมาณนึงแต่ข้างนอกมันมีแบบสามสิบ สี่สิบเลยอะแต่ในใจตอนนั้นก็คือเอาละต้องลุยละซึ่งซึ่งใจผมนะครับยังอยู่กับชามก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับว่า ทำไมกูไม่นั่งเฉยๆแล้วกินก๋วยเตี๋ยววะคือผมสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินด้วยไงแต่เพื่อนทุกคนตอนนั้นคือไปลุยลุยลุยแล้วเพื่อนผมหันมาเฮ้ยเอาเปล่าลุยเปล่ามึงอะมึงอะติ๋มเปล่าติ๋มเปล่าอะไรเงี้ยใจก็จะบอกเออกูติ๋ม <laughs> ไปเอาแต่ในจังหวะนั้นครับเพื่อนมันก็แบบ get ไหมสไตล์ลูกผู้ชายก็เฮ้ยเอาดินะครับซึ่งก็ยังโกรธตัวเองอยู่ถึงทุกวันนั้นนะครับว่าตอบทำไมตอบไปทำไมว่าเอาดิตั้งแถวเลยครับจำได้ว่าจัดขบวนเลยครับจัดขบวนครับพวกพวกเก่าๆแบบคือคือแบบเอาดิเอาดิอะไรเงี้ยครับก็อยู่ข้างหน้าเลยครับซึ่งแน่นอนว่าผมอยู่หลังสุดกับไอ้เคเพื่อนรักซึ่งมันเป็นจังหวะที่ผมไม่เคยคิดนะว่าในชีวิตผมจะได้สัมผัสความรู้สึกเนี้ยครับมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนไปสงครามจริงๆนะข้างนอกก็จากตอนแรกนั่ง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 รอดูอะไรเงี้ยครับก็พอเห็นเราตั้งขบวนมันก็เริ่มยืนครับ มันก็เริ่มยืนผมเห็นเพื่อนข้างหน้าผมก็เริ่มละเหมือนในหนังเลยผมจะพูดอีกรอบเหมือนเหมือนซูซูรันเลยมันยืนแล้วก็แบบเริ่มหอบคือหอบคือเหมือนว่ามันมันเรียกเรียกแรงอะครับแล้วก็แบบ ไปเว้ยเพื่อนก็ตะโกนว่าแบบไปเว้ยนะครับแล้วก็วิ่งออกไปแบบเฮอะเฮ ออกไปแบบนี้ครับเป็นเฮที่ดังมากๆจังหวะนั้นผมก็ฮึกเหิมแล้วครับวิ่งกูออกไปครับเพื่อนหลายคนวิ่งกูออกไปแบบพร้อมนะครับผมวิ่งกูไปท่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกไปทำอะไรท่านี้คือแบบเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยสถานการณ์จริงออกไปแล้วกูจะไปทำอะไรได้เหมือนกันนะจังหวะนั้นแต่ว่ามันตั้งขบวนไม่ทันเราครับเราตั้งขบวนเร็วกว่ามันก็กลายเป็นว่ามันตกใจครับวิ่งหนีเราแทนครับโชคดีครับเพราะกลุ่มเรามันเป็นก้อนแพ็คไงของมันกระจัดกระจายแล้วมันรวมตัวไม่ทันก็วิ่งหนีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรกันครับเหมือนว่าเพื่อนข้างหน้าก็มีแบบเตะๆอะไรนิดหน่อยครับไม่เยอะเพราะว่ารถตำรวจเข้ามาเลยครับบีบไอ้โทรโข่งดังแบบทำอะไรกันอะไรครับบีบแตรแบบรถตำรวจมาครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ครูเขาเริ่มเห็นเขาแล้วครับว่านี่จะเป็นปัญหาใหญ่เขาก็เหมือนแจ้งไปแล้วครับก่อนหน้านั้นแล้วเบรกอีเวนต์นั้นไปครับพวกเราก็แตกสลายแตกตัวแตกกระจายกันไปนั่งกลับเข้าห้องกันไปครับเป็นเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์นะครับนะครับให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมแล้วก็ผมไม่สนับสนุนเรื่องความรุนแรงนะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอยากจะฝากไว้เลยความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามครับการใช้กำลังผมว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยวัยของเราตอนนั้นด้วยฮอร์โมนของผู้ชายตอนนั้นด้วยอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นการจุดชนวนให้เกิดการใช้ความรุนแรงบ้างในบ้างในเด็กวัยรุ่นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นเป็นปกติทั่วไปได้นะครับแต่ว่าถ้าดีที่สุดก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นก็จะดีกว่าคิดว่า เรื่องราวโรงเรียนลูกผู้ชายของผมในวันนี้จะทำมอบความสนุกนะครับแล้วก็ความสุขให้ทุกคนได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมอบข้อคิดดีๆให้ทุกคนได้ นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้พบกับทุกคนนะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรมาเล่าอีกไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับรอติดตามกันได้สวัสดีครับผม Mel Pires ครับ บ๊ายบาย